ก็รักเคารพพ่อสมเด็จ ที่ท่านทุ่มเทกับพระพุทธศาสนา โดยมาตลอดนะคะเผยแผ่พระธรรม อันนี้คือความประทับใจนะคะโยมทำบุญตั้งแต่สมัยพ่อสมเด็จวัชนะ แล้วก็ทำบุญมาตลอดแล้วก็มีความประสงค์ว่าอยากจะสร้างวัด ในเบื้องต้นค่ะ แล้วก็จุดประกายมีการซื้อที่ดิน พอซื้อที่ดินตรงนี้ก็ถวายท่านมหาบรรจบมา จนวันหนึ่งเจอ เจ้าพระคุณพระเทพสุวรรณ แล้วก็ทราบความประสงค์ที่มหาวิทยาลัยต้องการที่ดิน ก็เลยอยากให้ท่านมาใช้ที่ดินผืนนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ ไม่มีคำตอบนอกจากความภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ มาร่วมทำบุญกับพ่อสมเด็จ แล้วก็ โยมคิดว่าพ่อสมเด็จเปิดให้พวกเราได้ทำบุญร่วมกัน